สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาพบกันนะคะ เพื่อเขียนตามคำบอกครั้งที่ 9 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะสำหรับบัญชีคำชุดนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่คำที่ 235 ค่ะ ชาญฉลาด 236 ชาติ 237 ชาติ ชาติอันนี้แปลว่าสีแดงนะคะ ส่วนชาติอันนี้แปลว่าประเทศนั่นเองค่ะ 238 ชายทะเล 239 ชาติไก่ชนหัวขนไม่ต้องการ ขนหัวไม่ต้องการนะคะ 240 ชาติพันธุ์ 241 ชายหาด 242 ชาติเสือจับเนื้อกินเอง 243 ชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องไว้ชื่อ 244 ชายไหวชายแครง 245 ชำระ 246 ชีพ 247 ชีพจร 248 ชีวิต 249 ชีวิตจิตใจ 250 ชีวิตชีวา 251 ชุมชน 252 ชุลมุน 253 เชิงตะกอน 254 เชิญชวน 255 เชี่ยวชาญ 256 ซอย 257 ซัง 258 ซาก 259 ซี่โครง 260 เซน 261 ไซส์ 262 ชาน 263 ยาน 264 เดโช 265 ตะเลิด 266 ถลิง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาเขียนที่ด้านหลังเลยนะคะสำหรับคำที่หนึ่งได้แก่คำว่า ชาญฉลาด ชาญฉลาด ข้อ 2 นะคะ ชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์ คำที่ 3 ค่ะ ชีพจร ชีพจร คำที่ 4 ชีวิตชีวา ชีวิตชีวา คำที่ 5 ชุลมุน ชุลมุน คำที่ 6 เชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญ คำที่ 7 ซี่โครง ซี่โครง คำที่ 8 ชาญ ชาญ คำที่ 9 ถลิง ถลิง และคำที่ 10 ค่ะ ตะเลิด ตะเลิด เมื่อนักเรียนเขียนครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนตรวจถูกผิดตามนี้เลยนะคะลูก เมื่อนักเรียนผิดคำใดนะคะ ให้แก้คำละ2ครั้งค่ะ แล้วก็เขียนสรุปคะแนนที่ด้านหลังด้วยนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้เก่งภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ